สถาบันครอบครัว ความหมายของสถาบันครอบครัว ครอบครัวเป็นสถาบันทางสังคมที่สำคัญที่สุด เป็นหน่วยของสังคมที่มีความสัมพันธ์และความร่วมมือใกล้ชิด เป็นสถาบันที่มีความคงทนที่สุด และยังไม่เคยปรากฏว่าสังคมมนุษย์ใดไม่มีสถาบันครอบครัวปรากฏอยู่ เพราะมนุษย์ทุกคนจะต้องอยู่ในสถาบันนี้ เนื่องจากเป็นสังคมกลุ่มแรกที่เราจะต้องเผชิญตั้งแต่แรกเกิดจนเติบโต ครอบครัวจะให้ตำแหน่ง ชื่อ และนามสกุล ซึ่งเป็นเครื่องบอกสถานภาพ และบทบาทในสังคม ที่เรามีส่วนร่วมด้วย ตลอดจนกำหนดสิทธิและหน้าที่ที่สมาชิกมีต่อกัน และต่อสังคมความสำคัญของสถาบันครอบครัว ครอบครัวเป็นการรวมตัวของบุคคลที่มีความรัก ความผูกพันกัน มีปฏิสัมพันธ์กัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จึงเป็นสถาบันทางสังคมที่เล็กที่สุด แต่เป็นสถาบันที่มีความสำคัญที่สุด เพราะเป็นหน่วยสังคมแรกที่หล่อหลอมชีวิตของคนในครอบครัวให้การเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน และเป็นแหล่งผลิตสมาชิกเข้าสู่สังคม ดังนั้น สังคมจะดีมากหรือน้อยเพียงใด ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับครอบครัว เนื่องด้วยเป็นสถาบันแรกที่ให้การอบรมสั่งสอน หล่อหลอมพฤติกรรม ความคิด ความรู้สึก เรียกโดยรวมว่า ช่วยหล่อหลอมบุคลิกภาพของมนุษย์สร้างและพัฒนาคุณภาพของมนุษย์ในสังคมนั่นเอง องค์ประกอบและบทบาทหน้าที่ของสถาบันครอบครัว สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันทางสังคมพื้นฐานอันดับแรกของมนุษย์ มีองค์ประกอบดังนี้ สถาบันครอบครัวมีสองประเภท คือ ครอบครัวเดี่ยว คือครอบครัวที่ประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก ครอบครัวขยาย คือ ครอบครัวขนาดใหญ่ ประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก และญาติญาติ สถาบันครอบครัวมีกลุ่มสังคม ได้แก่ ครอบครัวซึ่งประกอบด้วยสมาชิกต่างๆ เช่น พ่อ แม่ ลูก ปู่ย่า เป็นต้น บทบาทหน้าที่ของสถาบันครอบครัว ได้แก่ ผลิตสมาชิกใหม่ให้สังคมอบรมเลี้ยงดูบุตร ถ่ายทอดวัฒนธรรมที่ดีงามให้แก่สมาชิก และสนองความต้องการทางจิตใจ ให้ความรัก ความอบอุ่น และดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เป็นต้น สถาบันครอบครัว มีแบบแผนพฤติกรรมของสมาชิก เป็นบรรทัดฐานทางสังคม ได้แก่ ประเพณีการหมั้น การสมรส การอบรมเลี้ยงดูบุตร และการปฏิบัติต่อญาติผู้ใหญ่ ซึ่งแต่ละครอบครัวย่อมมีลักษณะที่แตกต่างกัน